สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะ อยู่ในหมู่บ้านตะวันนาวิน ธัญญคลอง8 ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญญะ จังหวัดปทุมธานีนะคะทุกท่าน หลังนี้นะคะมีพื้นที่ 50 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำตกแต่งไว้พร้อมอยู่เลยนะคะ ราคา 2,600,000 บาทค่ะทุกท่าน เป็นบ้านมือสองตกแต่งพร้อมอยู่นะคะ กู้ได้เต็มนะคะทุกท่าน ภาระหนี้เยอะติดแบล็คลิสต์ฟรีสินเชื่อนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีเงินดาวน์ด้วยนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ สวยงามเหมือนใหม่กันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ห้องน้ำยังกว้างๆเลยนะคะ 2,600,000 บาท ตกแต่งไว้สวยงามได้เหมือนได้บ้านใหม่นะคะ สนใจสามารถโทรไปคุยรายละเอียดก่อนได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดชมบ้านดูทำเลกันก่อนได้นะคะ สำหรับในวันนี้ JK โนขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ